สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวง <coughs> ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ สามารถรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้ายังมีเสียงไม่ค่อยดีหรือมีเสียงกระแอมต้องขออภัย <coughs> เวลาแม่หมอเป็นหวัดแล้วมันหายยาก เพราะภูมิคุ้มกันแม่หมอมันไม่เหมือนคนอื่นเขา อ่ะ <coughs> เรามาดูกันดีกว่าค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎ ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะมีอะไรดีๆบ้างไหมเนาะ Queen of Cup รอคอยอะไรอยู่ รู้สึกหงุดหงิดงุนง่านนะ บางทีการที่เรารอคอยอะไรนานๆเนี่ย มันก็จะรู้สึกเซ็งๆเบื่อๆนะคะ ถ้าคุณรู้สึกเบื่อๆคุณก็ลองหากิจกรรมอะไรทำนะ จะไปปลูกผักปลูกต้นไม้เออ ซื้ออะไรนะ ซื้อกะเพราโหระพาต้นหอมตลาดมาก็ตัด เสร็จแล้วก็ลองไปปักดินแล้วค่อยๆดูมันเจริญเติบโตก็ได้ค่ะ หากิจกรรมทำนะคะ <coughs> ทูเลิฟรอคู่ <laughs> ไม่ได้รออะไรรอคู่ อ่า <coughs> สี่เหรียญรอจนหมุนหยินงุนง่าน <laughs> รอจน อ่า รอจนอยากย่ายจะขึ้น <laughs> รอนานแล้วนะ King of Cup มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาสักที เมื่อไหร่จะแสดงความจริงใจหรือประมาณว่า หรือถ้าอีกคนนึงสลับตัวตนได้นะคะ เขาอาจจะอยากจะมาหาคุณแหละ แต่มันอาจจะติด ติดขัดในเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เนี่ยมันเดอะเดทมันติดขัดอะไรก็ไม่รู้มันมาไม่ได้ บางครั้งเรื่องของคู่นะ มัน มันต้องรอผ่านบททดสอบอะค่ะ ยิ่งเป็นคู่ twin flame ของคุณเนี่ย twin flame คือคู่ที่ อ่า อธิษฐานกันมาทุกชาติทุกภพ โอ้ยจะเกิดกี่ชาติจะตายกี่ชาติ ขอให้เราได้ครองคู่กัน <coughs> ขออภัยค่ะ แต่ในที่นี้มันเป็น The Death อะ <coughs> นั่นเหมือนกับคุณลืมอธิษฐานว่า ขอให้ครองคู่กันอย่างมีความสุข ปราศจากซึ่งอุปสรรค หรือมีอุปสรรคใดๆก็ขอให้มันแคล้วคลาดด้วยดี เออ ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เออ คุณอาจจะลืมอธิษฐานตรงนี้ก็ได้ แค่อธิษฐานว่าขอให้เป็นคู่กันทุกชาติทุกภพ ไอ้เป็นคู่กันทุกชาติทุกภพ มันอาจจะต้องฟันฝ่าวิบากกรรมมากมาย บททดสอบมากมาย หรืออาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมคู่ถูกระทมข่มขืนได้ ดังนั้นเวลาอธิษฐาน อธิษฐานให้ ให้ ให้รัดกุมนะคะ <coughs> นะ ทีนี้ในเดือนนี้ของคุณอ่ะ คุณรอคู่อยู่อะค่ะ ไม่คุณรอเขาเขาก็รอคุณ ต่างฝ่ายต่างรอแล้วกันแม่หมอให้ว่าต่างฝ่ายต่างรอดีกว่า คุณก็รอเขาเขาก็รอคุณด้วย ด้วยอย่างที่บอกว่ามันอาจจะยังไม่จบวิบากกรรมในเรื่องของคู่ครองนะคะ แต่ถามว่าเดือนนี้จะจบไหมแม่หมอว่าเดือนนี้จบนะจบแล้วจบแล้ว The Star เนี่ย The Death The Star จบสิ้นการรอคอย จบสิ้นการรอคอยเสร็จทีทีเนี้ยได้ปัดกวาดจากย้ายออกแล้วค่ะ <laughs> ได้ขัดสีฉวีวรรณใหม่กิ๊กแล้วค่ะ ชีวิต The New เออ The New The Star นี่เริ่มต้นชีวิตใหม่ อ่าได้เริ่มต้นความฝัน ได้เริ่มต้นความสุขนะ พูดง่าย ๆว่า อ่า สิ้นสุดการรอคอยในเรื่องของคู่ครอง หรือบางคนโสดมานานนานทั้งทั้งที่หน้าตาก็สวยรูปร่างก็ดีทำงานก็เก่งทำไมมันไม่มีคู่สักที เออคือคู่ของคุณยังมาไม่ถึงไง คุณต้องเข้าใจบางทีเอ่อระหว่างการเดินทางนะคะแต่ละคนก็อาจจะมีแวะนู่นแวะนี่แวะนั่น คือแต่ละภพภูมิมาแวะนะ กว่าจะมาเจอกันในภพภูมิเนี้ยมันก็ต้องผ่านอะไรมาอีกเยอะไง ระยะทางที่ยาวไกล สุดท้ายคุณก็ได้มาเจอเจอกัน ในเดือนนี้ได้เจอเจอคู่ครองคู่แท้ของคุณที่คุณรอคอยมานานแสนนาน จะเป็นคนที่คุณคุยอยู่แล้วรอคอยก็ดี จะเป็นคนที่คุณรอมานานนานเป็นสิบยี่สิบปีก็แล้วแต่นะคะ สิ้นสุดการรอคอยเสียทีนะ บางทีแบบ เขากำลังจะเดินมาหาคุณ อ่า เจอภัยน้ำท่วมเข้าพอดี มาไม่ได้อีกไอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิบากกรรมเล็กๆน้อยๆในเรื่องของคู่ครองที่เป็นบททดสอบด้วยนะคะ บททดสอบ ความ ความมุ่งมั่น ความแน่วแน่ในความรู้สึก ที่คุณมีต่อเขาและเขามีต่อคุณอ่ะ เออเขาเรียกบททดสอบพิสูจน์รักแท้ เออ เอาง่ายๆ แต่เดือนนี้ผ่านแล้วนะคะ ผ่านในเรื่องของบททดสอบแล้ว อืม มีเกณฑ์จะได้สุขสมหวังในเรื่องของความรัก ส่วนใครโสดมานานนานคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเจอคู่ คู่ twin flame ของคุณนะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแน่ๆล่ะค่ะ เพราะดูแล้วแต่ละคนเนี่ยต้องข้ามน้ำข้ามทะเล แล้วแต่ละคนอาจจะเคย ผ่านความผิดหวังในเรื่องของคู่ครองมาแล้วก็ได้ พูดง่ายๆ คุณอาจจะไปเจอเจอพ่อหม้ายพ่อร้างหรือพ่อหม้ายลูกติดแม่หม้ายลูกติดแม่หม้ายแม่ร้างก็ได้นะคะ หรือไปเจอเจอคนที่โสดมานานอ่ะ ไม่เคยแต่งงานหรอกค่ะ แต่ก็ไม่เคยสมหวังในความรักไง แบบนั้นนะคะคุณจะได้เจอเจอคู่แท้ของคุณลักษณะแบบนี้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคู่ของคุณเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ <coughs> ที่จุก ที่จิก ที่นอย เรื่องมาก คือนิสัยอาจจะออกแนวแบบผู้หญิงผู้หญิงก็ได้นะ ที่ห่วงใยที่จุกจิกอะค่ะ อืม แบบนั้นได้ อืม แต่ถ้าคุณคุณรับได้มันก็โอเคนะคะ ที่หึงที่ห่วงด้วย อืม แล้วยังไงล่ะ สิบไม้เท้าเหนื่อยเหนื่อย <coughs> อ่ะ Queen of Pentacles เห็นปะมันมัน โอ้ The Queen of Swords อ๋อ The Sun คือบางคนบางคนน่ะ คู่ของคุณน่ะ เขามีคนของเขาอยู่ แล้วมันก็ต้องรอ รอให้เรื่องราวระหว่างเขาและคนของเขาอ่ะ มันจบแบบเบ็ดเสร็จก่อน แล้วเขาถึงจะมาหาคุณได้ เขากับคนเก่าอาจจะยังมีพันธนาการในเรื่องของบท ในเรื่องของกฎหมาย ตัวบทกฎหมาย ในเรื่องของอสังหา ในเรื่องของกิจการก็ได้ไง ซึ่งเขาจะต้องไปเคลียร์กับครอบครัวเขาตรงนั้นอ่ะ ให้เรียบร้อยก่อน เพราะดูตัวเขาจะเป็นคนที่งานหนักมากๆเลยนะคะ คือถ้าเขาเคลียร์ตรงนี้เสร็จอะยังไงไงเดือนนี้เขาก็มาหาคุณ The Sun มาเลยแหละเนี่ย คู่ของคุณน่ะ ที่คุณจะได้เจอเจอ หรือคนที่คุณรอเขาอยู่เนี่ย เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ มีความเด่นดังในสังคม คือไม่ใช่คน เอ่อ คนรากหญ้าธรรมดา ธรรมดาหาเช้ากินค่ำอะไรไม่ใช่ละค่ะ เป็นคนที่ถ้าเขามาหาคุณเมื่อไหร่คุณเป็นเศรษฐีนีเมื่อนั้นล่ะ อ่ะ บอกได้แค่นี้แหละ แล้วก็จะได้เป็นจริงๆด้วยนะ <coughs> เขาจะเคลียร์ในเรื่องของประเด็นคนเก่าของเขาเรียบร้อย ไพ่สลับตัวตนเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่เคลียร์ประเด็นตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณก็เดินทางไปหาเขาเนี่ย อันนี้ก็ได้นะ สลับตัวตนกัน แต่ที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคุณ ที่สุดแล้วจะเคลียร์จบ อ่า เคลียร์จบในเรื่องเมียเก่าสามีเก่าอะไรของเขาอะเรียบร้อยเบ็ดเสร็จจบสิ้น แล้วเขาพร้อมที่จะมาหาคุณมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ อืม เอาเป็นว่าความรักเด่นเลิศนะคะ สุขสมหวังในรักแท้ที่รอคอย อ่า มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีนี จากคู่ครองของคุณนี่แหละค่ะนะคะ แม่บอกว่าแค่สองเรื่องนี้ก็น่าจะ perfect แล้วมั้ง หลายๆคนก็รอแค่นี้แหละเนาะ รวยคู่ดีจบ อืม จริงๆแล้วถามว่าคุณต้องทำงานไหม คือโดยสภาวะฐานะคู่ครองคุณอะ The Sun มาและเก้าเหรียญมาคุณอาจจะกับ Queen of Cup มาคุณอาจจะ ถ้าก่อนหน้านั้นคุณเคยทำงานอะคุณอาจจะออกมาเป็นแม่บ้านเฉยๆก็ได้อะ ไม่ต้องทำงานนะก็เศรษฐีนีไง จะต้องทำงานทำไมล่ะ <laughs> ก็มีอาณาจักรเล็กๆของคุณอะปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์อะไรก็ทำไปนะคะ หลายๆคนนะ ตามคลิปเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะ อ่าลาออกจากงาน คือก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นผู้ทำงานที่เหน็ดเหนื่อยแล้วเลี้ยงครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ละหรือว่าทำงานโคตรเหนื่อยอะแต่ถ้าคู่ของคุณมาเมื่อไหร่นะ คุณสบายสบายอ่ะ เพราะ The Star กับ Queen Queen of Cup อ่ะ มันบ่งบอกถึงคนที่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนที่ ที่ชิลๆอะค่ะ ที่สบายๆวันๆก็ดูกิจการเล็กน้อย นั่งนับเงินนับทองไป ทำกับข้าวให้สามีสักหน่อยนึง ทำไม่เป็นก็ซื้อมาเอา แล้วก็จัดโต๊ะให้มันหรูๆหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ชมสัตว์ ชมสวน ชมต้นไม้ จ้างคนสวนมาทำงาน เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตคุณเดือนนี้จะได้อย่างนี้นะคะ จะพลิกชะตาตัวเองเป็นเศรษฐีนี่แหละ สมกับที่รอคอยจนอยากย่ายขึ้นนะคะ คือมันเหมือนคู่ของคุณอ่ะ จะต้องผ่านการคัดสรรมา มาอย่างดีอย่างดีแล้วอะค่ะ เป็นคู่ที่ เป็นคู่ที่ จะเขาเรียกว่าไงอะบุญบารมีอะกว่าจะเสมอกับคุณได้ กว่าจะมาเจอเจอกับคุณได้เนี่ยเฮ้ย มันจะต้องแบบ ผ่านบททดสอบมาโคตรเยอะพอสมควร ด้วยตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นคนที่จิตดีศีลสูงบารมีดี ดังนั้น การที่ใครสักคนหนึ่งหรือว่าคู่ของคุณจะมาครองคู่คุณได้เนี่ยเขาต้องมีบารมีมีบุญเสมอกับคุณนะคะ ไม่ใช่ในเรื่องของโภคทรัพย์นะ เราพูดถึงเรื่องของศีลเรื่องของบารมีที่สั่งสมกันมานะคะ ดังนั้นเมื่อศีลในอดีตที่ผ่านมามันยังไม่ได้เสมอกับคุณ การที่เขาจะกลับมาครองคู่กับคุณแม้จะจะเป็นคู่รักในอดีตชาติ มันก็ยังไม่ได้ไง ด้วยศีลมันไม่เสมอกัน มันก็เหมือนอยู่ อยู่กันคนละชั้นอะชั้นหนึ่งกับชั้นสองอะค่ะ มันลงมา มันขึ้นมาหากันยังไม่ได้ จนกว่าเขาจะขยับขึ้นไปหาคุณ ถ้าคุณอยู่ชั้นสามเขาอยู่ชั้นสองต่อให้เขารวยแต่เขาอยู่ชั้นสองอะบารมีคุณอยู่ชั้นสามอะเขาก็ต้องทำบารมีให้ขึ้นชั้นสามก่อนแล้วถึงจะมาหาคุณได้ นั่นแหละ แล้วเดือนเนี้ย เอ้ยบารมีมันถึงกันแล้วเนี่ยมันจบวิบากกรรมแล้วค่ะ เคลียร์ปัญหาเบ็ดเสร็จได้เรียบร้อย ไม่ว่าจะฝั่งคุณหรือฝั่งเขาที่มีปัญหานะ เคลียร์จบ <coughs> เอาเป็นว่าเดือนนี้เตรียมตัวที่จะเป็น เศรษฐีนีเตรียมตัวที่จะเป็นคุณนาย เตรียมตัวที่จะมีความสุขกับคู่ที่แบบว่าเด่นดังมีชื่อเสียงหน้าตาหล่อหน้าตาสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมฟังดูแล้วโคตรฟิน <laughs> โคตรฟินโคตรน่าอิจฉาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มาเป็นบุญวาสนาของคนที่จะมี อ่ะต่อดีกว่ามีอะไรอีกสักหน่อยไหมสุขภาพถ้าคุณเจ็บป่วยด้วย อะไรก็ตามเกี่ยวกับกระดูกกล้ามเนื้อนะคะ อ่าด้วยอาจจะคุณอาจจะทำงานมาหนักนะแต่สุขภาพมันจะดีขึ้นหลังจากที่คุณออกจากงานแล้วพักผ่อนอยู่ที่บ้านเป็นคุณนาย สุขภาพคุณจะดีขึ้นเองแหละค่ะเออถ้าไม่ต้องทำงานหนักนะ ระวังเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้นะคะ เพราะคุณเป็นผู้ที่สิบไม้เท้าแบกงานหนักเหลือเกิน ถ้าไม่ใช่คุณก็เขาเป็นผู้ที่ทำงานหนักมาก ดังนั้นเวลาครองคู่กับเขาคุณต้องเข้าใจสภาวะเขาด้วยนะคะ ว่าเขาเป็นผู้ทำงานหนัก แล้วหาเงินให้คุณใช้ไง เออ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปจุกจิก ถ้าเขาไม่ใช่คนขี้บ่นก็คนที่บ่นก็ตัวคุณนี่แหละคือคนที่บ่น ก็อย่าไปบ่นอย่าไปจุกจิกอะไรเขานะคะ ให้คบกันแบบสบายๆแบบเข้าแบบเข้าอกเข้าใจกันนะให้หมอรับประกันได้ว่าชีวิตคู่ของคุณจะอยู่อย่างมีความสุขเลยแหละ อืม ก็คืออย่าบ่นมาก อย่าขี้บ่นอย่าขี้คิดมาก อย่าขี้จุกจิกนะคะ ถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นนะอีกคนหนึ่งก็ให้นิ่งเสียนะคะ น้ำเชี่ยวก็อย่าเอาเรือไปขวางก็อยู่นิ่งๆอะค่ะ เดี๋ยวเขาสงบหรือคุณสงบมันก็จบเองไง ทุกอย่างมันก็กลับมาสมานกันดีต่อกันเหมือนเดิมไง อืม อ่ามีอะไรอีกไหม อีกสักหน่อยหนึ่ง อ่า Knight of Swords เขาจะมาหาคุณแบบปุบปับ แบบเหมือนพุ่งมาหาเลยอ่ะ บางทีคุณอาจจะเลิกรอไปแล้วก็ได้ คุณจะไม่อยากจะรอแล้วอ่ะ แต่ถ้าวาสนาถึงเวลาที่เขาจะมาหาคุณเขาก็จะมาเองแหละค่ะ มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน โอ้ย The Wheel of Fortune เตรียมเป็นเจ้าของคฤหาสน์หรูมะ คนหรือ หรือ อีกเคสหนึ่งนะ ถ้ากรณีคนที่เพิ่งหย่าร้าง ฉันไม่เอาสามี ฉันไม่เอาภรรยาละ เพราะมันมีแต่คู่ทุกข์ อันนี้อีกประเด็นหนึ่งแล้วนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ขายอสังหาชิ้นโบแดง ชิ้นใหญ่ ชิ้นงาม จนทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีได้ หรือบางคนอาจจะถูกหวย ระดับแบบร้อยล้านได้อะค่ะ เอาเป็นว่าเดือนนี้คุณจะได้เป็นเศรษฐี ไม่ว่าจะหนทางไหนก็ตามคุณจะได้เป็น แต่แรนดอมนี่ของใครก็ไม่รู้นะ อันนี้ต้องบอกก่อน อาจจะไม่ใช่กับทุกๆคน เพราะมันเป็นแรนดอมอยู่แล้ว ถึงแม้จะเป็นลัคนา ลัคนาราศีบนโลกใบนี้มีกี่คน <laughs> คุณก็นับไปอะค่ะ ก็นั่นแหละอาจจะสุ่มถูกใครสักคนหนึ่งเหมือนเวลาจับชิงโชคอะรางวัลที่หนึ่งอะมันจะมีอยู่คนเดียวที่ได้ นอกนั้นก็เป็นรางวัลสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ชมเชยไป เนี่ยค่ะ เหมือนกันเวลาอ่านไพ่แรนดอมอะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้อสังหานะคะ หรือบ้านพร้อมที่ดิน หรือรีสอร์ทหรูๆ หรือคอนโดหรูๆนะคะคฤหาสน์วิลล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณจะ คุณจะได้ตรงนั้นนะคะ แปดดาบมาเลย Chariot แต่อย่างที่บอกว่า คุณจะมีความสุขในเรื่องของโภคทรัพย์จัดเต็ม แต่ในเรื่องคู่ครอง โอเคแหละ คุณได้เจอคู่แท้แหละ แต่เขาอาจจะเป็นผู้ทำงานหนัก เป็นผู้ที่ต้องเดินทางตลอดเวลา ดังนั้นอาจจะไม่ได้มาหวานชื่นมื่น กับคุณตลอดเวลาอย่างที่ใจคุณปรารถนา คุณก็อาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอย่าไปอย่าไปตามจิกเขาขนาดนั้นน่ะ ให้เขาทำงานไปค่ะ แล้วคุณก็เสวยสุขกับมรดก โภคทรัพย์ไปดีกว่าเนอะ ดีกว่าหาเงินเองเหนื่อยแทบตายเนอะ ถ้าหมอว่านะ เวลาเขากลับมาจากที่ทำงานเนี้ย ก็หาอะไรให้เขากินอร่อยอร่อยเย็นๆนะคะ แล้วก็ไปดูหนังไปฟังเพลงไปอะไรก็ไป แต่ไม่ต้องไปตามจิก เธอไปอยู่ไหน เธอไปทำอะไรกับใครที่ไหนอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ เพราะสิ่งเหล่านั้นนะมันจะไปสร้างความอึดอัดในเรื่องของครอบครัว ชีวิตครอบครัวได้ เพราะจริงๆชีวิตคุณอาจจะเพอร์เฟกต์มากเลยนะ เออ แต่ถ้าเขาเป็นผู้จุกจิกเองอ่ะ คุณก็ เอ่อ คุณก็ตั้งกล้องเลย รายงานนะทุกสภาวะ เดี๋ยวฉันทำอะไรอยู่นะ เขาจะได้สบายใจแล้วกันนะ เพราะไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของนิสัยคนอ่ะ มันแก้ยากนะ แต่ถ้าเป็นตัวคุณเองแม่หมอเชื่อว่ามันจะแก้ได้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนเด่นดังมีชื่อเสียงด้วย ดังนั้นน่ะ เขาจะเป็นคนที่พูดเดินทางตลอดเวลา อ่ะ ทีนี้มาประเด็นคนที่ ไม่มีคู่ล่ะ แม่หมอไม่เอาคู่อ่ะ ก็ไม่เอาคู่ เธอก็จะไอ้นี่ไง ได้ไอ้นี่ไง โชคลาภไม่คาดฝันไง หรือได้ซื้อได้ขายมรดกทรัพย์สินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ หรือ ตัวคุณเองถ้าทำกิจการหรือทำอะไรก็ตาม ถ้ารับราชการ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประดับยศเพิ่มขึ้น อืม เงินก็เพิ่มขึ้น ถ้าทำธุรกิจส่วนตัว คุณมีเกณฑ์จะต้อง อ่า มีการดีลกับคนต่างประเทศอ่ะ คือขยายธุรกิจอะค่ะ มีการ import export อะ มีการติดต่อสื่อสารกับคนระดับ หลายๆประเทศด้วยนะคะ ชื่อเสียงกิจการเงินทองของคุณน่ะ ก็จะร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ ตัวคุณเองก็จะเด่นดังมีชื่อเสียงจากกิจการที่คุณทำ แล้วก็จะมี จะมีฐานะมีมีคนให้เกียรติมีคนนับหน้าถือตานะคะ ถ้าคุณเป็นพวกดารานักร้องนักแสดงก็นะ ก็จะชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้ มีเกณฑ์อาจจะได้ไปได้ไปอะไร go inter go inter นะ The Sun ค่ะ กับ The Chariot อะค่ะอืมอันนี้กรณีคนไม่ไม่สนใจเรื่องคู่แล้วนะ ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งอ่าด้วยเราดูแบบในภาพรวมก็ต้องอ่านให้ครบทุกจุดเนาะ จะแต่จะ ไม่ว่าจะกรณีก็ไหนก็ตามนะ จะมีคู่หรือไม่มีคู่ล้วนรวยหมดอะค่ะ รวยทรัพย์เศรษฐีนีโชคลาภใหญ่ไม่คาดฝันเข้ามาหาคุณเออชีวิตสุขสบายสบายเป็นคุณนายอะค่ะมีชื่อเสียงเด่งดัง มีเกียรติยศชื่อเสียง พอแล้วแหละแม่บอกว่าจัดเต็มแล้วอะแค่นี้เนาะเอาเป็นว่ายินดีกับคุณล่วงหน้าละกันสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้กับสิ่งดีๆที่จะเดินทางมาหาคุณ มันเป็นโชคของคุณวาสนาของคุณที่คุณจะได้ยังไงก็ได้นะ โอเคค่ะตามนี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ